ตอนนี้นะครับผมมาทำการทดสอบเครื่องบดผสมนะครับ ที่มีการปรับปรุงระบบการบดแล้วก็การให้ความร้อนนะครับ ให้มันละเอียดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมปิดหยุดเครื่องก่อนนะครับอ่ะอันนี้ผมจะให้ดูนะอ่ะอันนี้ภายในถังเลยนะครับ อันนี้เราใช้เวลาบดผสมประมาณ สิบ นาทีไม่เกินนี้นะครับ ก็จะให้อุณหภูมิความร้อนตั้งแต่ สี่สิบ องศาขึ้นไปไม่แน่ใจเห็นไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเทสให้ดูนะครับว่าแป้งมันสุกแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะเนี่ยเรากำขึ้นมาปุ๊บอ่ะเอามาสักจุดหนึ่งอ่ะเรากำอย่างนี้เราบีบอ่ะบีบอย่างนี้เลยนี่กำแล้วก็บีบอย่างนี้เนี่ยฮะมันจะมีความเหนียวมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราเทสโยนขึ้นไปเนี่ยฮะเดี๋ยวโยนขึ้นไปปึ้มอ่ะเนี่ยตกลงมาเห็นไหมฮะเนี่ยก้อนมันมีความแข็งแรงเห็นไหมฮะมันมีความแข็งแรงมันมีความเหนียวตั้งแต่ขั้นตอนการที่เราบดผสมแล้วก็ให้ความร้อนนะครับการให้ความร้อนในขั้นตอนการบดผสมเนี่ยมันทำให้ความร้อนเนี่ยทั่วถึงกันทุกส่วนทำให้แป้งเนี่ยสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วถึงกันทุกส่วนนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของการใช้เครื่องบดผสมความร้อนนะครับอันนี้ก็กำลังเร่งทำให้ลูกค้านะครับอยู่ตรงนี้นี่ฮะก็เร่งผลิตกันเต็มที่เลยนะครับโอเคฝากการอัปเดตตรงนี้ไว้ด้วยนะครับใครชอบก็กดติดตามให้กำลังใจเราได้นะครับขอบคุณครับ